And boy, got me walking side to side. I've been all day. And boy, got me side to
สีชมพูอะไร
สีชมพูฟอร์เพิร์
เออ
ฟอร์เพิร์
นะโอเค สามสิบสองค่ะ คุณพี่สามสองสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดแปดเก้า
ภูวิน
สี่สิบหนึ่งสี่สิบสองสี่สิบสาม พร้อมไง สามสอง สามสิบห้าเชิญได้เลยจ้า
มากมีสองกลิ่นเนาะกลิ่นใหม่ใช่ครับผม
ชื่ออะไรครับ
มีมี มี Fresh Clean ครับ
แล้วก็มีแล้วก็มี Floral Pearl ครับ
Burst ครับ Burst ครับ Floral Burst ครับ
หรือทำไมเราต้องซักเองนะ
จ้ะ
ในเมื่อมีแขนเดียวอย่างนี้ซักผ้าไม่ได้ดิพี่
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะดิ
งั้นเปลี่ยนให้คนพิเศษมาซักให้เราไหม
งั้นให้คนพิเศษซักให้แทนดีกว่า
อ่า
นั่นก็คือ คือคุณแม่ครับ
แล้ว
Wanna stay the same. Ooh, don't you hesitate. Girl, put your record on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your head
เช็คเช็คดอก ไม่จำเป็นต้องซ่อนเป็นต้องซัก
สวัสดีครับ
Let's go! Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จะเป็นซ่อนไม่จะเป็นซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. และฉันจะมองสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จะเป็นซ่อนไม่จะเป็นซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. และฉันจะมองสิ่งที่เธอจะชอบ
Won't
ครับพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดก็เป็นห่วงครับเขาก็ทักมาถามตลอดครับ ใช่ใช่ครับ อะไรนะฮะ ยากถึงกันครับผม
Feel so Sigma and oh.
Excited to see your face, hold me, console me.
ให้กำลังใจไหม
เอ๊ะเพลงพร้อมไหมเพลงพร้อมไหมเพลง
ได้ได้ข่าวว่าได้ฟังคนแรกของโลกเลยเป็นไงบ้าง
ก็ เพลงหอมมากแต่ละคน
Let me know. Let me know.
Always been too scared and unprepared to let anybody get too close to me. But when I met you right away, I knew you would never.
I love the way you smile at me, I know we end up like the way we started.
งั้นให้คนพิเศษซักให้แทนดีกว่า
Have a way to
นั่นก็คือ
come around. I saw
เพลงพร้อมไหมเพลงพร้อมไหม
on the ground. I think
ได้ได้ข่าวว่าได้ฟังคนแรกของโลกเลยเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ภูวินเหรอครับ
We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Pam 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 param param pam sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam param pam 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 param param nagawa ng
ขอเสียงตบมือให้กันตาเลยครับ
يا ليل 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 من غرام وليلة حبيبي مين من عمري يا قلبي خطوة واحدة يعني مش خيال. يا ليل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  من غرام وليلة من عمري يا قلبي خطوة.
วันนี้ร่างกายอาจจะไม่พร้อมแต่ใจพร้อมเต็มร้อยนะครับเพื่อทุกคนมาทำได้ดีแล้วทำได้ดีแล้วเก่งมาก วันนี้ทุกคนสนุกกันไหมครับ ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้นะครับ นานแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้เจอทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าอ่าต่อไปเนี่ยจะได้เจอกับทุกคนบ่อยขึ้นนะครับ จะพยายามหาคิวมาให้ทุกคนให้ได้นะครับ แต่คิวศูนย์ว่าว่ายังไงก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ก็แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณ BREEZE มากๆที่ทำให้พวกเราสี่คนมารวมตัวกันได้ครับ